สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อย FC อีหลาเนาะ มาฮอดหน้างานเรียบร้อยแล้วค่ะ สิไล่เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้อง
อาบแล้วค่ะ เดี๋ยวรอตอนเย็นเดี๋ยวมันไม่ไหลเหมือนปีเมื่อกี้
ไป ครูแอน เวทีก็ใกล้จะเสร็จแล้วมากันได้หลายเด้อพี่น้อง รีบแห้งยังวะ ต้อนรับน้องจีจี้ก็เลยเล่งมือกันเนาะพี่น้องเนาะ คอนวอยเล่งมือกันต้อนรับ ศิลปินรถแห่สาวน้อย เต้ยเสดิร์ด น้องจีจี้สายรัก นี่พี่น้อง เดี๋ยวพายางเมืองเนาะ รอบงาน ดีกว่าข้างที่แล้วพี่น้องที่จอดรถโอ้ยกว้างขวาง เฮ้ยข้างนี้ให้นี่ก็ จอดได้เป็น หมื่นๆคันพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยพุ่น เห็นปะ พุ่นน่ะ ข้างหน้าอีกโอ้ยเยอะแยะ ใกล้แล้วพี่น้องเวทีใกล้แล้วล่ะ มาทำอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย
มานะคะ ถึงแล้วนะคะ มาตั้งหัวใจเรียก
<laughs>
มาคนแรกเลยนะคะ
เนี่ยพี่น้องทางเขา โอ้ยปลอดโปร่งโล่งสบายบ่มีแออัดพี่น้องมื้อนี้ บ่มีแออัดเล็กจ้า มา อยากให้มา โตร่มหนาวกัน เตรียมผ้าปิดจมูกไว้นำเลยเด้อฝุ่นหลายคัก ฝุ่นหลายพี่น้อง เนี่ย ปีนี้ร้านอาค้า อยู่ ข้างหน้าพี่น้องปีนี้เวทีอยู่ข้างหลัง ว่า เครื่องเล่นไปอยู่ด้านหน้าทางเข้า เวทีเนาะ โอ้ ของกินหลายอยู่แต่อยู่ด้านหน้า ดีก็เก่าอยู่พี่น้อง ตอนนั้นที่มัน บ่ทันเรียบเนาะปีนี้เรียบแล้วของกินหลายพุ่น ร้านค้าร้านขายหลาย พี่น้องเอ้ย มา มาเป็นกำลังใจให้กำลังใจกัน อ๋อเมื่อวานโตเกียว10 คำผุน เนี่ยพี่น้องผ่านไปแล้ว วันนี้สาวน้อยปิดงานเช่นเคย พี่น้องเอ้ยเนี่ย อ้าวแม่หวัดดี แม่ตามยันเพชรบูรณ์เลยนะ สวัสดีค่ะ นี่สถานที่ เบิ่งเอาพี่น้องกว้างขวางขนาดไหน เห็นไหม นี่เวทีของเรา ใกล้จะเสร็จแล้ว บนภูเขาทั้งหนาพี่น้องเอ้ย ด้านหลังเวทีมีภูเขาอากาศเย็นสบายอู้ปวดโปงเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรถมาจอดข้างหลังดีกว่าเนาะ เขาออกง่ายสะดวกสบาย ตู้ต้นมะกอก แม่นบ่ นี่ เราเอารถมาจอดนี่ดีกว่า เพราะมันออกได้ทุกที่ โอ้โหที่จอดรถวันนี้ เลือกเอาตามสบายเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะพุ่นมองจอดรถ รอบนี้เลยรอบเวทีเลยจ้ามองจอดรถพี่น้องพุ่นนะ เลือกเอาพุ่นนะ พุ่นนะ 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 ป๊าด คิดเบิ่งเด้อว่าสิจอดได้ขนาดไหน มีต้นมะกอกด้วยนะพี่น้องแม่นบ่ น่าสิแม่นแม่น พุ่นนะพี่น้องเอ้ย สบายขนาด สบายมากพุ่นนะภูเขา อันนี้เวทีนะคะ เวทีจะเสร็จแล้ว เวทีก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยที่จอดรถเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปเอารถมาจอดตรงนี้กันนะ ร้านค้าร้านขาย ต่างกันแล้วก็มีคือสีหลายอยู่ดอก รถหลังสิไปจอดข้างหลัง รถหลังสิมาทางนี้แหละ เดี๋ยวไปเอารถเขามาจอดข้างหลัง แต่ก็ยังแดดอยู่พี่น้อง แต่ก็บ่ร้อนดอกอากาศมันเย็น เนี่ย ไปแล้ว กว้างกว้างกว้าง กว้างมาก สถานที่กว้าง สุดลูกหูลูกตา พ่อค้าแม่ขายก็กำลัง ตั้งร้าน แล้วมั่งก็มีบ่แล้วมั่งก็มีพี่น้อง กว้างขวางโอ้ยสบายกว่าเก่าเด้อบ่แออัดคือมื้อนั้น มื้อนั้นแบบ มันบ่เรียบเนาะ อ๋อมันผ่านไปสองงานน่ะแม่ สิมีโตเกียวเอ้ย คำผุนแล้วก็โตเกียวว่าน มื้อนี้ เอ้ยเอารถไปจอดพุ่นเว้ย เป็นทางเข้าพี่น้อง ทางเข้ากับหมองจอดรถหลายอยู่ เนี่ย ปีนี้เฮ็ดได้งามอยู่เฮ็ดได้ดี ทำได้ดีทำได้สวยเอารถไปจอดพุ่น แล้วจะเฉย แล้วแต่เธอเหรอ
ไปดูหน้าเวทีด้วย
โถลืมไปลืมไปลืมไป ลืมไปค่ะโอ้ขอโทษสั่ง CEO ได้ยังไงเนี่ยเนาะ เดี๋ยวไปเอารถมาจอดตรงนี้ดีกว่า นั่งมาเฉยๆเนี่ยนะ <laughs> โอ้ยเนาะ ไปเอารถมาจอดกัน เนี่ยทาง หน้าประตูทางเข้า อยู่ทางนี้พอดี สวยงาม ตามท้องเรื่อง
ไหลอยู่ ได้แบบฟิวบันนอกเลย
อุ้ยที่เยอะแยะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าอีหลามาเนาะจ้า